ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ ครับ สวัสดีพี่ๆนะครับผมทุกๆท่านนะครับ แล้วก็ผู้ติดตามนะครับ ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโอคลิปนี้อยู่นะครับผม วันนี้เนี่ยผมจะมานำเสนอที่ดินนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับผมอีกแปลงนะครับ ที่จะแบ่งขายนะครับ แปลงนี้เป็นทุ่งนานะครับ ทุ่งนา แล้วก็จะมีทิวเขานะครับผม ทิวเขานะครับ ก็เห็นทิวเขาเล็กๆนะครับผม อยู่หลังที่ดินนะครับ แล้วก็มีคลองส่งน้ำนะครับ คลองส่งน้ำเนี่ยยาวไปตลอด ติดหน้าที่ดินเลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ถนนสาธารณประโยชน์นะครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะแบ่งขายนะครับ แปลงละ2 ไร่นะครับ แปลงละ2 ไร่นะครับผม ขายยกแปลงนะครับ อยู่ที่500,000นะครับ แปลงละ500,000 บาทนะครับผม ก็จะเป็นที่นานะครับสำหรับคนที่รักโคกหนองนานะครับผมชอบนะครับ ก็แปลงนี้เลยนะครับผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็จะต่ำกว่าถนนนะครับผมเนี่ย ที่ดินก็จะต่ำกว่าถนนสักประมาณเมตรครึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ย ทางเรานะครับ จะปรับถมนะครับผม แล้วก็บริการขุดสระให้นะครับ ขุดสระให้ลูกค้านะครับผม ตรงนี้น้ำไม่ท่วมนะครับ แต่ที่นาแปลงนี้มีน้ำนะครับผม มีน้ำนะครับ ถ้าเกิดขุดสระนะครับผม เก็บน้ำไว้ใช้นะครับ แปลงนี้ติดชุมชนนะครับ หมู่บ้านน้ำไฟก็ประปาก็อยู่แค่ใกล้ๆนี่เอง ทางเราแบ่งขายนะครับ ก็จะเดินไฟฟ้าเข้ามาให้นะครับผม บรรยากาศดีนะครับ แล้วก็ติดคลองส่งน้ำรอบที่เลยนะครับ ก็คือแบ่งขายทุกๆแปลงเนี่ย หน้าแปลงก็มีคลองส่งน้ำทุกๆแปลงนะครับผม ติดคลองทุกๆแปลงนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยถนนสาธารณะกว้างอยู่ประมาณเกือบ5 เมตรนะครับ เนี่ยถนนเป็นถนนคันคลองนะครับ เนี่ยนะครับ ที่สวยนะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะถมไปแล้วเนี่ย น้ำจะขังจะท่วมนะครับผมเนี่ย น้ำแห้งเลยนะครับ เนี่ยเพราะว่าน้ำมันไม่ท่วมนะครับ พอเกี่ยวข้าวน้ำมันก็แห้งนะครับผม แต่ถ้าขุดสระขุดอะไรเนี่ย เพราะว่าตรงนู้นน่ะมี ตรงนู้นนะครับ มีสระน้ำนะครับ มีสระน้ำแล้วก็มีน้ำด้วยนะครับผมแปลงด้านท้ายเนี่ยจะมีสระนะครับ อันนี้ผมให้ชมหน้าแปลงนะครับ เนี่ย แล้วก็ถนนก็รอบเกือบรอบที่นะครับผม ติดคลองนะครับ เป็นคลองส่งน้ำนะครับ คลองปูนนะครับ เนี่ย แบ่งขายนะครับ แปลงละ2 ไร่นะครับผม 500,000 บาทเท่านั้นนะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ เดินทางสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม ห่างจากตลาดกบินไม่ไกลนะครับ ตลาดกบินก็ประมาณสักประมาณ 5-6 กิโลนะครับ เพราะว่าตรงนี้ใกล้ๆนะครับ เป็นเครือสหพัฒน์นะครับผม อยู่ใกล้ๆเครือสหพัฒน์เลยนะครับ เนี่ยนะครับ ตรงนู้นก็จะเห็นทิวเขานะครับผมก็ที่ดินแปลงนี้เนี่ยใกล้ชุมชนนะครับ ก็จะทำเลใกล้ๆเมืองนะครับผมทำเลใกล้ๆเมืองนะครับ ออกไปก็เป็นตลาดเป็นเซเว่นปั๊มน้ำมัน คือสะดวกสบายนะครับผม ตลาดก็ไม่ไกลนะครับ แล้วก็ที่ดินก็อยู่ในชุมชนด้วยนะครับผมค่ะนี่นะครับ อันนี้เป็นด้านท้ายของที่ดินครับ ตลอด แนวท้ายของที่ดินเนี่ยจะติดอยู่กับ ต้นยูคานะครับผม ทิวยูคานะครับ หน้าแปลงของที่ดิน2 ไร่เนี่ย แต่ละแปลงก็จะกว้าง กว้างมากนะครับผมกว้างอยู่ประมาณ เกินนะครับผมประมาณ50 เมตรนะครับ แต่ละแปลง ความลึกก็อยู่ประมาณ 60-65 เมตรนะครับ ความลึกก็ เป็นรูปแปลงสี่เหลี่ยมเลยนะครับ เกือบสี่เหลี่ยมนะครับผมประมาณนี้นะครับ ไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ เนี่ยนะครับ ที่ก็คือว่า ตรงนู้นเนี่ยมันต่ำมันหลอกตานะครับผม มาดูตรงนี้เนี่ยมันไม่ต่ำนะครับ ที่ดินไม่ต่ำ นะครับผม ก็คือเป็นนาโคกนะครับ น้ำไม่ท่วมแน่นอน เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำโคกหนองนานะครับ โคกหนองนานะครับผม ทำสวนทำเกษตรปลูกพืชผักสวนครัวนะครับผม ปลูกบ้านนะครับ ทางเราบริการน้ำประปาไฟฟ้าให้ฟรีนะครับ ไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมนะค่าโอนค่าภาษีฟรีนะครับผม อันนี้ผมคุยให้พร้อมจบเลยนะครับ ทำเลก็อยู่ในเมืองนะครับผมไม่ไกล ออกไปก็เป็น ตลาดกบินนะครับ เครือสหพัฒน์อยู่ใกล้ๆนะครับ ถ้าท่านใดที่สนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผม ผมจะทิ้งเบอร์ ไลน์นะครับ เอาไว้ที่หน้าคลิปวิดีโอนี้นะครับ แล้วก็รูปแปลงที่ดินนะครับผม ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย นะครับ แล้วก็ อย่าลืมนะครับ ดูคลิปวิดีโอจบแล้วเนี่ยก็อย่าลืม กดไลค์กด Subscribe กดติดตามให้กับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นำเสนอที่ดิน สวยๆแปลงต่อไปให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมบีคิงนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอที่ดินแปลงนี้เพียงเท่านี้นะครับ สนใจผมอยากให้โทรมาสอบถามรายละเอียดนะครับผม ชัดเจนกว่านะครับ อันนี้เป็นเพียงการนำเสนอเบื้องต้นคร่าวๆนะครับผม สำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ขอจบการนำเสนอที่ดินแปลงนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอขอบคุณครับ